สวัสดีครับพี่เทพ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะพี่
ครับ
ช่วงนี้เราเจอกันบ่อยนะพี่ นี่เป็นเกมที่เท่าไหร่แล้วพี่ ไม่ได้นับนะ <laughs> เป็นเป็นสิบเกมแล้วที่เราผมนั่งดูพี่เทพเล่นเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> ครับเกมเกมนี้พี่เทพ พี่เทพอยากจะโชว์ลูกหมากไหนดีครับพี่
ครับ อ่าก็เป็นรูปม้าเทียมนะครับ
อืมโอเคม้าเทียมนะคือคือเราเบสไว้ในใจก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเปิดไปแล้วฝ่ายตรงข้ามเขาไม่เข้าแผน เราค่อยไปเปลี่ยนเอา
ครับก็อาจจะเปลี่ยนรูปนะครับ
โอเค เฮ้ยเขาก็เดินเหมือนกันว่ะพี่เขาน่าจะเปลี่ยนสไตล์แล้ว เขาอาจจะเดินตามพี่ก็ได้นะ ผมเคยเจอนะพี่คนเดินหมากรุกตามกันนะ เอาอันนี้ อันนี้รูปอะไรครับพี่ ม้าซ้ายป่ะเนี่ย
เขายังไม่ได้บอกว่าเป็นม้าซ้ายหรือเปล่า
อืม
ครับแบบนี้ที่จริงเราเปิดเบี้ยเบี้ยตัวนี้ไปเลยก็ได้นะครับเราเน้นเอาเม็ดมายืนตรงกลางไว้ก่อนนะครับอ่าอันนี้เขาอาจจะเปิดเป็นรูปม้าเทียมเบี้ยคู่กลางแล้วนะครับอันนี้
อืมครับ ใช่ครับ
นะครับอ่าแต่ลักษณะเขาไม่ได้เอาเม็ดมาตาตั้งแบบนี้ไม่ค่อยดีนะครับ
ครับ
ครับที่จริงแล้วโคนทำเม็ดเนี่ยมันคือตาที่ไม่ดีละ ยังไงก็ต้องก็ต้องเอาเม็ดออกมาใช้งานก่อนโคนอยู่ละนะครับ
อ๋อ ครับ คือผมเห็นโปรแกรมสมัยก่อนชอบเดินมากเลยนะม้าเทียมโคนนำเม็ดอย่างเงี้ย
ครับ
คือผมเข้าใจว่ามันเวลาตีมันอาจจะตีแรงกว่าหรือเปล่าหรืออะไรแต่ผมก็ผมก็คิดเหมือนพี่เอ้ยทำไมไม่เอาเม็ดขึ้นมาก่อนวะอะไรเงี้ย
ครับ
แต่วันนี้พอได้ฟังพี่พูดเออก็เออเออก็รู้สึกว่า เออเราน่าจะเข้าใจถูกแล้ว
ไอ้แต้มนี้นะครับดีนะฮะแต้มนี้
<laughs> ครับ
จุดนี้นะครับ
ดียังไงพี่
อ่า จุดนี้รู้สึกจะมีในตำรานะครับตรงตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นการปูสามเบี้ยนะครับคือถ้าเขากินเราก็ได้เปรียบเบี้ยนอกไม่ใน
อ๋ออันนี้คือ
นะครับแต่ว่าถ้าเขาไม่กินเราก็ได้เบี้ยสูง
ครับ อ๋อก็คือเราจะไปแทงสูงหน้าโคน
ใช่ครับ
แต่ถ้าเขากินมาก็คือเขาเอาเบี้ยตัวในกินออกนอก
เห็นไหมฮะ อ่าตำแหน่งนี้กินตำแหน่งนี้เรามีตัวกินแค่ตัวเดียวนะครับแต้มนี้
อันนี้ ม้าหรือเปล่าครับ
ม้าอย่างเดียว
โอเค
นะครับเพราะถ้าไปเอาเบี้ยกินปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดแท่นนะครับ
แสดงว่าผมเข้าใจถูกแล้วที่ผ่านมา <laughs> โอเคโอเคถอยเม็ดเรียบๆอ่าแล้วแล้วผมผมถามนิดนึง
ครับ
ถอยม้าอย่างเงี้ยสมมุติโดนไล่ม้าเนี่ยถอยยังไงถอยไปที่ชอช้างสามหรือเปล่าครับอันนี้ผมถามนิดนึง
หมายถึงถ้าเกิดเขาไล่ม้าใช่ไหมฮะ
ใช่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 
ถอยมาชอช้างสามก็ดีนะครับเราจะแบบต้องดูจังหวะนะครับแต่ถ้าเกิดเขาไล่เมื่อกี้เนี่ยเราถอยม้ามาชอช้างสามดีนะครับเพื่อที่จะล็อกบอร์ดให้แบบ
อ๋อ อืมครับ
ครับที่ชอชิงห้านะครับอันนี้เขาเปิดตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราเปิดตัวกลางไปเลยนะครับพยายามขยายหมากให้มันเร็วๆหน่อยเห็นไหมฮะว่าการเปิดตัวนี้เนี่ยมันมันทำให้โคนขึ้นไปได้แล้วขุนขึ้นนะครับพยายามเปิดหมากเร็วๆก็พอมา
อืมครับ อ๋อ ครับผมครับผมครับผม
เขาปักมาเห็นไหมฮะปักมาปุ๊บเนี่ยเราก็เอาม้าไปตาที่ไปตาที่น้องบอกนะครับ
อ๋อครับแสแสดงว่าผมแบบเข้าใจก็เริ่มเข้าใจถูกแล้ว <chuckles> คือเมื่อก่อนน่ะเคย
อันนี้
เคยเล่น คือเมื่อก่อนแบบไม่มีใครสอนเลยนะว่า เฮ้ย ต้องทำยังไง หรืออะไรไง คือถอยมาเป็นม้าโยงขวาไง แล้วรู้สึกว่าตัวเองเล่นยากมาก
ครับ
แล้ว แล้วในตำราส่วนใหญ่เมื่อก่อนพี่นึกออกใช่ไหม มัน มันไม่ค่อยมีใครสอนอะ
ครับ
ว่าให้เราเดินยังไง อะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวนี้ผมว่ายุคนี้ดีมากเลยนะ มันทำให้คนแบบเก่งหมากรุกไทยไวขึ้นเยอะเลยอะ
อันนี้เราแทงไล่โคนได้เลยนะครับตำแหน่งนี้
อืม แทงไปอีกตัวเลยใช่ไหมครับ แทงแทงสูงไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่า
ถ้าเราแทงสูงเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะครับเนี่ยแต้มนี้เนี่ย
ครับ
แต่ว่ามันก็เล่นยากนะครับ
เล่นยากเหรอพี่?
ใช่ครับแต่ถามว่าแทงได้ไหมแทงได้นะฮะ
อืม
คือมันก็เป็นเบี้ยสูงคอยหงายครับแต่ว่าอันนี้จะลองแบบเล่นแบบสไตล์อีกแบบหนึ่งก็คือแบบว่า ให้แบบตัวใหญ่มันขึ้นไปเร็วๆดีกว่านะครับตำแหน่งนี้
อื ม ครับ
ครับ คือไม่ได้เน้นว่าจะต้องไปแบบแทงสูงเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็หนีขุนทางด้านซ้ายมือครับอันนี้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับอันนี้
โอเคพี่ ซ้ายมือนะ
นะครับแต้มไม่ถูกเลยนะครับสำหรับการหนีขุนทางด้านซ้ายมือเนี่ยคือเราต้องการมันตีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
อ๋อ ครับ
แต่จะเดินขุนแต้มนี้เราที่จริงเราหน้าแทงแล้วนะฮะ คือเขาไม่ยอมกินตัดให้ตัวใหญ่เราขึ้นไปเนี่ยนะครับบางทีเราเราแทงสูงไปเลยก็ได้ครับใน
เพราะว่าโคนพี่พร้อมแล้ว ถูกไหม ผมเข้าใจถูกไหม?
ใช่ครับ
โอ้โฮ
นี้เรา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 แบบมาตีอีกฝั่งหนึ่งฮะ
ตีเรื่อย ๆเลยเฮ้ย สมมุติ สมมุตินะ เขา เขากินเบี้ยออกนอกนะพี่ทำไง พี่จะเอาอะไรกินอะ?
อย่างอย่างนี้ต้องเอาม้ากินไงฮะ
อ๋อ แล้วเขาตั้งโคนขึ้นมา ก็ม้าเข้าไปแลกสะบั้นแหลกเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วมันอยู่ตาลูกคาดดีฮะเห็นไหมมันได้จังหวะพอดีเลย
อ๋อ อุ๊ย ตรงนี้เดี๋ยวก็มีเสริมคงเสริมโคนอะสิ อ้าว เข้าใจถูกแล้ว
ใช่ครับเสริมโคนไปเฉย
แล้วทีนี้ เรือกดหรือเปล่าครับ หรือว่าแลกโคน
เราสามารถที่จะเอาเอาเม็ดไปไล่โคนได้ครับแต้มนี้
อุ๊ย อย่างงั้นเลยเหรอพี่เทพ
ครับใช่ครับ
แล้วถ้าเขาถามต่อโคนพี่อะ
เราไม่จำเป็นที่จะต้องกินนะครับแต้มนี้นะครับมันมีจังหวะที่ได้ทีเดินเนี่ยแต้มเนี้ย
ครับ
ก็คือเดินแต่ไม่เข้าแก้เห็นไหม
ม้าจับ โอ้โฮ โคตรคมแต้มนี้
อ่า
โอ้โฮ โคตรแสบเลยพี่ <chuckles> ทิงเจอ ไอโอดีน เรียกพี่เลยอะ <chuckles> ม้าไปจับเม็ดพอดีครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ คือเขาก็ต้องเปิดม้ามา เรือมันผูกพอดีด้วยเนาะ แต่
อันนี้เรากินโคนไปเลยก็ได้นะเนี่ย
กินโคนเหรอครับ?
ใช่ครับแล้วก็เอาขุนผูก
เฮ้ย มันดูอันตรายมาก อันดูตัวอันตะร่าย อันตะร่ายมากเลยนะครับพี่เทพ
ไม่นะครับเรายังไงเราก็กินเบี้ยตรงกลางแล้วนะครับ
ครับ
นี่กินเรามีตัวกินแค่ตัวเดียวนะครับ
ครับ นึกยังไงก็ต้องเอาเบี้ยกินนะพี่ แต่ว่าเม็ดฝ่ายตรงข้ามนี่คือไม่มีจุด ไม่มีจุดขึ้นเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วถ้ายังยืนอยู่ตรงนั้น คือเรือเป็นปัญหาด้วย
อันนี้ถ้าเรากินเลยไม่น่าจะดีเท่าไหร่ นะครับแต้มนี้เราเอา
อ๋อ เอาเรือออกใช่ไหมครับ
นะครับ
ถ้าเขารุกต่อม้าอะพี่
ถ้าเขาลุกต่อมาจังหวะนี้เราสามารถกินได้ละเห็นไหม
อืม ก็ ก็กินไป เขาเอาเม็ดกิน แล้วพี่ก็เอาเรือไปล้วงถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เอาเรือไปล้วงเข้าไปที่ขอไข่ เจ็ด ใช่ไหม อันนี้ก็อาจจะกินก่อน
แต่ว่า
ยังไงครับ?
ถ้าเราเอาม้ากินเราได้ทีเดินเหมือนกันนะ
อืม
เราคิดนึกออกใช่ไหมถ้าเราเอาม้ากินเข้าไปเลย
ใช่ ๆ ผม ผมกำลังคิดไงว่าพี่
เอาเราถ้าเราม้ากินปุ๊บเนี่ย
ว่าเอาม้ากินแล้วก็เรือขึ้นไป
เราได้ทีเดินแต่ถ้าเราขุนกินเราเสียทีหนึ่งที
ครับ อ๋อ ครับ
อ่าบางทีเนี่ยเราเอาที่เดินดีกว่านะครับ
ครับ
เห็นไหมฮะแล้วมันมันก็จะได้จังหวะเอาเรือไปกดพอดีเลย
ผมดูพี่เล่นทุกวันเนี่ย คือสิ่งที่ ด สิ่งที่ได้ยินบ่อยที่สุดคือทีเดิน ทีเดิน
ใช่ครับ
จนจนผมเริ่มอินแล้วเนี่ยว่า เฮ้ย หมากรุกเราต้องเอาทีเดิน พอ พอมีทีเดินเนี่ยมันเหมือนเราได้เดินอยู่คนเดียวถูกไหมพี่ ผมเข้าใจถูกไหม?
ใช่ครับถูกฮะอ่าอันนี้ก็เรือมันกด
อันนี้ก็เรือกด
เป็นง่ายครับตรงนี้
อื้อฮือ เนี๊ยบมาก นี่ไง ถอยลงไปอีก
แล้วก็เรือไปวางอีกเห็นไหม
ครับ ทำ ทำไมไม่ทิ่มเบี้ย เบี้ยคว่ำล่ะพี่ อันนี้ นี่ถามนิดหนึ่ง
ที่เรียกว่ามันคือลูกหมากมันแตกนะอย่างนี้เราแบบแค่แบบเอาเรือไปยึดแต้มนี้แต้มนี้เขาก็ไม่มีตัวเดินแล้วเห็นไหม
อ๋อ คือโดนประชิดไปหมดเลย ขุนจะออกจะเอิกอะไรก็ลำบากไปหมดเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
คือถ้าเขาถอยขุนตรง ๆ ล่ะพี่ อ๋อ กินเบี้ยรุก
ถ้าขุนตรงอ่ากินลุกแล้วแบบค่อยๆกินไปเรื่อยๆนะ
อืม ถอยขุนตรง ๆ พี่อาจจะเอาม้ากินโคนก่อนได้นะ แล้วก็เอาเรือกินรุกถูกไหมครับ?
ใช่ใช่ใช่
ก็จะพอดีกันเป๊ะ ๆ เลย โอ้โฮ แต้ม แต้มนี้แรงกว่าจริง ๆ เออ ผม ผมเข้าใจแล้วพี่
บางทีเราอย่าไปเดินหวือหวาแบบว่าไปเดินลอยลอยบงลอยเบี้ยอะไรเงี้ยอย่างนี้อย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ พยายามยึดแบบตำแหน่งดีกว่ากับสำคัญกว่า
ครับเข้าเข้า เข้าใจพี่ คือ คืออันนี้มันเดินแล้วมันหมากรุกเนาะ มันควรจะค่อย ๆ เล่นนะ ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เล่นแบบหัวใจเต้นเร็วมันก็ไม่ใช่นะ
อันนี้เขาต่อเรือนี่คือเขาเขายอมเสียเม็ดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเสียเม็ดนี่เขากะว่าจะเอาเรือมันตีลุกเราเหมือนกันนะวุ่นวายนะ
แต่แต่ก็ไม่น่าตายหรือเปล่า
นะครับ
ใช่ไหม ผมเข้าใจถูกหรือเปล่า?
อ๋อแต่ว่า โคนมันมีม้าผูกอยู่
เออ โคนมีม้าผูกอยู่
ตำแหน่งนี้เรือแบบเราเราเก่งกว่าของเขานะ
อ๋อ อาจ อาจจะเล่นเล่นเชิงหน่อยใช่ไหมครับ
ไม่ก็ได้
เล่นตัวหน่อยนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วพี่ไม่ ไม่กลัวโดนรุกใช่ไหมพี่ ไม่เป็นไรเนาะ
ถ้าเกิดลุกแล้วก็เอาขุนกินแล้วไงฮะ
อ๋อ เอาขุนกินเบี้ย
ใช่ครับ
เพราะไม่ติดตาลุกจน ไม่ติดอะไรเนาะ
ไม่ติดไม่ติดฮะเห็นไหมฮะอันนี้เราก็สามารถที่จะเอาขุนกินเข้าไปได้เลย
อื้อฮือ อืม ขายอีก ขายเรื่อย
กินแล้วก็กินฟรีเฉย
ๆ ครับ แล้ว แล้วต้องเอา เรือถอยมากินใช่หรือเปล่าครับ หรือว่าใช่ไหม ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือ แต่ผมว่าขุนกินไม่น่าใช่อะ <chuckles> หรือว่าจะเอาขุนกินแล้วพี่
ถ้าเอาขุนกินก็เอาเรือตีลุกวุ่นวายเนี่ยฮะ
ก็เอาโคนปิดไงครับพี่ สู้แบบระยะประชิดไง ขุน ขุนก้าวร้าว
เราแบบไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ครับเราแบบ หนีเฉยนะครับแต้มนี้
อ๋อ ไม่ ไม่ต้องห้าว ๆ อะไรงี้ ก็คือเอา
เรายังไม่ต้องรีบกินฮะ
ครับ
พอเรากินแล้วทำมันอาจจะทำให้แบบมัน มันคือตาไม่ค่อยดีนะครับ
อ๋อ หน้าหมากมันบาง ๆ ว่างั้นเถอะ ใช่ไหมครับพี่
ได้ครับอ่าอันนี้แล้วก็เอาม้าเหยียบไปเฉยเลยนะครับแต้มนี้ เหมือนเขาบังคับเรานะครับแต้มนี้
บังคับให้เราไปกินเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
อื้อฮือ มี
เขาให้ลูกค้านะแต้มนี้
มีรุกฆาตกินเรือ
ลูกค้าแล้วก็กิน
รุกฆาตนี่ต้อง ต้องดูวิธีการถอยก่อนเขา เขาก่อนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ขอดูวิธีการถอยก่อนว่า ว่าถอยให้กินโคน หรือว่าถอยให้กินเรือใช่ไหมครับ
อ๋ออย่างนี้เราก็กินเราก็กินลุกเข้าไปเลยก็ได้เลยนะครับ
ครับ
อันนี้ถือว่ากินเกลี้ยงแล้วนะครับ
โอ้ กินเกลี้ยง ใช้คำได้น่ากลัวมาก
นะครับ
<chuckles> <chuckles> โอ้โฮ มัน โอ้โฮ มันกินหมดเลยว่ะพี่
ครับ
โอ้โฮ โคตรคมครับเกมนี้พี่
ครับ
สุดยอด มีกันหรือยังครับหนังสือ